ป้าน่ะเป็นทาสหมาทาสแมวมาตลอดชีวิตนะคะ แต่ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่บ้านเลี้ยงหมาหลายตัว เพราะฉะนั้นแมวก็เลี้ยงไม่ได้ นะคะ ก็พยายามจะเอาแมวตัวเล็กๆมาเลี้ยงคู่กันน่ะ เขาก็ไม่ยอมเป็นมิตรกันเลยอ่ะ นี่ตอนนี้หมาที่บ้านตายค่ะ เมื่อวานนี้ป้าโผล่มาก็ตกกระจายนะคะ เจอแมวอ่ะ เข้ามาในบริเวณบ้าน
ป้าทุนด
ป้าก็ร้องเมียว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 เงี้ย
ีแกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา
ให้เป็นมิตรกับเขาอ่ะ
แกก็เล่ากันไป
เขาก็น่ารักมากเลยนะคะ
เรื่องพืชเรื่องผ้าเรื่องผัก
เดินมาเลยเดินมาหาแบบองอาจนะคะ
อาหารจานหลักแกก็เล่ากันไป
แล้วก็ พยายามที่จะเคล้าเคลีย
เรื่องเที่ยวแกเที่ยวมาเยอะ
ชายชุดนอนของป้าเนี่ยค่ะ
แกมักจะเพ้อ
ป้าก็จับเขาลูบหลังเล็กน้อยแต่มองแล้วเขามี
มาเล่ากันไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้แก
อะไรนะคะ สายรัดคอน่ะ ก็คงเป็นแมวอยู่แถวนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
สักหน่อยเป็นไร